หน่อยนึงอยู่ในถังอ่ะ
โอ้อะไรกันครับเนี่ย พลุงพลังเลยนิดหน่อย
ได้นิดหน่อยนิดหน่อย ปลดไม่ไหวก็เลยเอากลับบ้านมา
<laughs> นิดหน่อยเหรอ นิดหน่อยนะ
ในถังมีอีกนิดหน่อยอ่ะ
เอ้ยในถังมีอีกนิดหน่อยนะคะ โอ้โห นี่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  ปลาทั้งนั้น ยุ่งจริงๆเลยเนี่ยอยากรู้อยากเห็นเนี่ย
อยากเอากล้องนะ
อยากออกกล้องเนี่ยโอ้โหดูค่ะ ตายตายตาย วันนี้ไม่ว่างด้วยหวยออก ปลาเป็นพวงพวงเลยมังกร ไปดูในนู้นดิ ไปดูใน นี่ในถังมีอีกเขาบอกโอ้ โอ้โห โคตรปลาเลย โอ้ยตอน ยังสดๆอยู่เลยอะ โอ้โหขนาดในนี้ไม่มีน้ำแข็งเลยนะเนี่ย ยอดแล้วยอดแล้วโอ้ยเก่งจริงๆ
ได้ไหมครับไหวไหม
เก่งจริงๆ ดำเป็นป้องๆเลย <laughs> โคตร สุดยอดเลยครับสุดยอดเลยครับเอาสิอ่ะเอาสิอ่ะ สุดยอด
ไอเทในถังออกก่อนดีกว่าค่อยๆมาปลดตรงนี้ จะเอาน้ำแข็งสลับใส่ลงไปไง
โอ้โห นี่ยังปลดไม่เสร็จนะเนี่ย ไปแล้วไปแล้วแทกไปแล้วตกแตกตกแตกตก ไอ้นี่อีก น้ำแข็งโปะโปะเป็นชั้นๆไป นานนานนานโอ้โห ยอดแล้ว มีคาถาปะเนี่ยฮะ มีคาถาปะเดี๋ยวท่องคาถาให้ฟังหน่อยดิ มาจุกจิกจุกจิกงำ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 อยู่ในปากไม่ได้นะ ยอดเลยครับ ใส่ใส่ใส่จ้าใส่จ้า ใส่จ้าใส่จ้า โอ้โห เต็มถังแล้วเนี่ยแกะตรงนู้นมาอีกเต็มถังแล้วเนี่ย นี่ค่ะ